เป็นผู้สอบมันเหมือนปลายทางคือตรวจสิ่งที่เขาทำมาแล้วเลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปก่อนที่มันจะมาเป็นงบการเงินเอ้ยงบทดลองให้เราตรวจอะที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะค่ะถ้าเรารู้ที่มาเราจะตรวจสอบได้ดีขึ้น
แต่ก่อนนี้คือจะทำแต่เดบิตเครดิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้ว่าหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากวันเนี้ยก็จะได้รู้ว่าเราเริ่มต้นยังไงแล้วก็ไปจบที่ตรงไหนเลยอะค่ะ ทีแรกไม่รู้จริงๆก็คือเราทำเกือบครบแล้วอะค่ะ แต่คือไม่รู้ขั้นตอนที่แท้จริงเท่านั้นเอง
อ๋อก็
ได้มากกว่าความรู้อะค่ะคือเหมือนพี่ฝนให้แรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่าง ส่วนความรู้นี่คือได้แน่นๆอยู่แล้วคือสิ่งที่มาเรียนคือสิ่งที่หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยสักอย่าง ก็รู้สึกดีมาก
จะปิด แต่จะปิดงบเฉพาะงบกำไรขาดทุนจะอยู่ในส่วนของ โรงงาน ซะมากกว่า ก็คือจะมองเห็นภาพเห็นแค่นั้นแค่นั้นจริงๆ
ในสมองเลย คือไม่ได้คาดหวังอะไรมาก่อนหน้านี้คือแค่อยากรู้วิธีการปิดงบเฉยๆอะค่ะ คือมันได้ทำจริงคือมันถ้าเรียนทฤษฎีไปหนูเรียนมาเยอะแล้วอะค่ะแล้วมันกลับไปมันก็ไม่ได้ใช้มันก็ลืมอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ทำจริง พอเริ่มจิบปากกาก็อ้าวต้องเขียนอะไรอะเริ่มงงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้เริ่มทำไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความชินได้รู้ทุกอย่างจริงๆอะค่ะ
อืม
ครอบคลุม ผู้สอบไม่ได้รู้ทุกอย่างนะ
แต่ว่าในส่วนของ detail เนี่ย โอเค เราก็รู้อยู่แล้วล่ะ พอรู้ แต่มันไม่ เรียกว่าไง มันไม่ overall มันไม่ครบอะ มาที่นี่ โอเค เรารู้หมดเลยตั้งแต่แรก จนกระทั่งปิดงบ ถึงงบดุล เรารู้หมดว่า มีอะไรบ้าง ซึ่งบางอย่าง ถ้าบอกว่าในส่วนของบัญชีโรงงานเนี่ยจะไม่รู้เลย จะมองไม่ออก แม้กระทั่งว่าดอกเบี้ยจ่าย รายได้ค้างจ่าย
อืม
ค้างรับ
อืม
คือเรามองไม่ออกสับสนประมาณนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนบันทึกเอง
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเราได้มาบันทึกเอง โอเค รู้ อย่างเงินเดือน บอกตรงๆว่าไม่รู้
อืม
คำนวณยังไง ยื่นภาษีอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ซะทั้งหมด
อืม อืม
แต่พอตอนนี้โอเคค่ะ
อ่า แล้ว
แล้วก็รู้หมดอะรู้จนถึงว่า เราสามารถนำส่ง ภาษีนำส่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือทำได้หมดจนจบ
อืม
พี่ฝนจริงๆเพราะว่าก่อนที่มาเนี่ยเหมือนกับ
อืม
คือรวมภาพไม่ได้อะพี่ฝนเรียนมาก็เยอะอะไรก็เยอะแต่แบบ
อืม
มันไม่รู้แบบตั้งแต่ต้นจนจบว่าจริงๆแล้วอะจริงๆมันไม่ยากเลยนะพอเรียนกับพี่ฝนเนี่ยแบบ
อืม อืม
เออโอเคโอเคอย่างนี้
อืม
ตอนเนี้ยจริงๆอ่ะเป็น finance manager อยู่
อืม
เออ อยู่ในทีมผู้บริหารนะคะ
อ่าฮะ
แต่ ไปตรวจงานเด็กบัญชียังไม่ได้เท่าไหร่เวลาอ่านงบหรืออะไรอย่างเงี้ยยัง
อ่าฮะ อืม
ไม่รู้ถึงขั้นตอนปิดงบอะ
อ่าฮะ
แต่พอเรียนกับพี่ฝนก็โอเคเข้าใจแล้วก็
อ่าฮะ
เช็คกับ
พอทำงานได้
ทำงานได้จริงๆทำงานได้จริงลูกน้องจะแบบมาเฮ้ยมาค่ะนี่มาแบบแล้วคือลูกน้องจะมาหามากขึ้นเลยสังเกตเลย2
อืม
อาทิตย์นี้แบบมาเลยคราวนี้แบบมากันเนี่ยเราก็ก็ไม่เข้าใจ ทำไมถึงทำทำไมถึงเข้าใจทำไมถึงตอบได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ